Project Approach นะคะ ของชั้นอนุบาล 2 เรื่องไข่นะคะ ส่วนประกอบของไข่ เกี่ยวข้องกับไข่ทั้งนั้นนะคะ น่ารักมากเลย กับสื่อการสอนของชั้นอนุบาล 2 นะคะ น่ารักมาก
การบริหาร กับตัวมีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย ตัวมีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย
อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ
ตัวเพลง
มีเด็กๆอยู่ในไข่ด้วยนะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากไข่
เพลงเพลง
ไข่นะคะ ไข่ต่างๆ มีแผงไข่ มีไข่ มีร้านค้าด้วย ร้านไข่นะคะ ร้านไก่ป๊อปนะคะ เปิด โลกวิชาการเปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีลาศวัฒนาค่ะ พรุ่งนี้มากันเยอะๆนะคะ